สวัสดีครับ TEXT DESIGN นะครับ ออกแบบตัวหนังสือสวยเท่ ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ว่ามันมีเส้นขอบหลายๆเส้นเนี่ยนะครับ หลายๆชั้นเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ขั้นแรกเราก็ที่เตรียมตัวหนังสือเอาไว้แล้วครับ ขอเลื่อนตัวหนังสืออันนี้เอาไว้ข้างบนก่อนนะครับงั้นก็เอาตัวนี้ลงมานะครับ อันนี้จะเป็นฟอนต์ Showcase Gothic นะครับ Regular นะครับ เริ่มเลยพี่ก็จะมาที่คำว่า Windows แล้วก็เลือกคำว่า Appearance มานะครับ Appearance แล้วก็ไปที่ Windows เลือกคำว่า Stroke นะครับ จากนั้นก็อันนี้มี Gradient มาแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่มา Gradient ยังไม่มานะครับ ก็ให้ไปที่คำว่า Windows แล้วเลือกคำว่า Gradient นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะไปที่คำว่า Windows นะครับ เลือกคำว่า Color นะครับ เนี่ยครับ เมื่อได้ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ พี่ก็จะมาตรงคำว่า Appearance นะครับ ตรงด้านขวามือนะครับ สามเหลี่ยมคว่ำนี้เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Add New Fill นะครับ ตรงนี้พี่จะเราต้องการเปลี่ยนสี เราก็คลิกเข้าไปในสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถเลือกสีได้ พี่จะเลือกสี Orange นี้นะครับ ในตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบใจสีนี้หรือเราต้องการเปลี่ยนแปลง เราก็มาติ๊กเนี่ยนะครับ ติ๊กตรง Picker นี้ แล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ ติ๊กแล้วก็เปลี่ยนนี่นะครับ หรือถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันมีเยอะเกินไป เราต้องการลดลงเราก็ดึงทิ้งนะครับ ดึงลงมาเลยครับ จับดึงทิ้งลงไปเลยนะครับ ตรงนี้สามารถปรับเลื่อนได้ เพื่อให้การไล่สีมันเอ่อ smooth อะไรอย่างนี้นะครับ หรือเราต้องการเพิ่มเราก็แค่ติ๊กเปลี่ยนใจอีกแล้ว จะลบทิ้งอ่ะก็คลิกไว้หรือแล้วก็คลิกไอ้ที่ต้องการที่จะทิ้งนะครับ แล้วก็ไปที่ถังขยะก็ได้นะครับ delete เนี่ยนะครับนะครับ แต่อันนี้พี่จะขอเลือกสีเดิมนะครับ บอกมาเป็นสีนี้เมื่อกี้ทำให้ดูว่าการทำสีกราเดียนทำอย่างไรนะครับ พอได้ตรงนี้แล้วครับ พี่ก็จะเพิ่มเพิ่มเส้นนะครับ เพิ่มเส้นข้างนอกก่อนนะครับ ที่มันเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ พี่เข้าไปที่สามเหลี่ยมคว่ำนี้นะครับ ไปที่คำว่า add new stroke เนี่ยนะครับ ตรงนี้พี่จะขอเพิ่มเป็นสี่สิบ สี่สิบ เพิ่มแล้วปรากฏว่าสีพื้นมันหายไปหมด เหตุผลก็คือว่าเป็นเพราะเส้นมันไปอยู่ข้างบน fill เนี่ยนะครับ เราต้องดึงมันลงมานะครับ คลิกดึงลงมาให้เอามาวางไว้ข้างล่าง fill นี่นะครับ ทีนี้มันก็จะ เป็นสีดำอยู่นะครับ พี่ก็จะติ๊กเข้าไปเพื่อที่จะเปลี่ยนสีนะครับ ติ๊กเข้าไปพี่จะเลือกสีนี้ นี้ในการไล่สีของเส้นเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกสองอย่างก็คือ เป็น linear กับ gradient ซึ่งตรงนี้พี่จะเลือก linear นะครับ รูปแบบของการไล่ ก็จะมีแบบ apply gradient within stroke เนี่ยนะครับ แบบนี้ เราก็ไล่ๆดูไปนะครับ หรือก็หรือไม่ก็ apply gradient along stroke ก็คือไล่ตามเส้นนะครับ เราคลิกดูมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันสุดท้ายก็จะเป็น apply gradient across stroke อันนี้พี่จะเลือกแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เราก็มาสังเกตเห็นว่า มันตัวเนี่ยมันติดกัน ยิ่งเวลาเราเอา stroke มีความหนาเยอะ ตัวมันก็จะเป็น ซ้อนๆกันไม่สวยนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Text Type Tool เนี่ยนะครับ มาเลือกแล้วก็มาคลิกตรงนี้ Ctrl A นะครับ มาที่คำว่า Windows นะครับ Type แล้วก็เลือก Character เนี่ยนะครับ สำหรับตรงนี้พี่จะขอเพิ่มระยะห่างระหว่างตัวอักษรเป็น คีย์ไปเลยว่า สองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่ามันมีให้เลือกแค่ สองร้อย แต่เราต้องการมากกว่านั้น แล้วคีย์เสร็จเราก็ enter ไปนะครับ มันก็จะมีความห่างเนี่ยนะครับ เมื่อเราได้เส้นขอบสีน้ำเงินแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็น เหลี่ยมแหลมแหลมไม่สวยนะครับ เราก็ เลือกนี่นะครับ stroke เนี่ยนะครับ เอาขึ้นมาให้ดูตรงนี้ เลือก เราแคป นะครับ แล้วก็ เนี่ยนะครับคลิกเลือกสองอันนี้ ลืมเลือก อ่าเราต้อง select ตรงข้อความก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้สองอันนะครับ เพื่อให้มันเป็นมนๆแบบนี้นะครับ ตามแบบ ครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วครับ เราก็ไปเพิ่มเส้นนะครับ เส้นสีขาวนี้นะครับ เส้นสีขาวเราก็มาที่ Appearance นะครับ เรามาคลิกไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ เลือกตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ Add New Stroke เนี่ยนะครับ ตรงนี้ เราพี่จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะครับ สีขาว แล้วตรงนี้มันจะต้องเล็กเพราะมันอยู่ข้างบนนะครับ ที่เลือกแค่แปดร้อยพอ นะครับ มันก็จะได้เส้นสีขาวแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นที่ว่ามัน สีชมพูเนี่ยทำยังไงครับ เราก็มาเลือก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ add new stroke ตรงนี้เส้นเป็นสีชมพู มันอยู่ล่างสุด มันต้องมีความใหญ่นะครับ พี่จะเลือก หนึ่งร้อย point นะครับ ลืมเลือกอีกแล้ว ขอโทษทีนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย point เมื่อเพิ่มแล้ว อ้าว มันทำไมเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับ มันไม่สวย แล้วก็ไปอย่างเดิมเลยครับ ไปเลือกตรงนี้นะครับ ไปเลือกตรงนี้ อ่า มันก็มีความโค้งมนสวยตามแบบแล้วนะครับ อันนี้แถมนะครับ อีกนิดนึง แถมชดเชยความผิดพลาดนะครับ เราก็เลือกนะครับ เลือกวัตถุที่เราต้องการทำเนี่ยนะครับ ที่จะเพิ่มเส้นไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า add new stroke add new stroke ตรงนี้นะครับ พี่ต้องการเส้นเป็นสีดำ เส้นเป็นสีดำ แต่ถ้า หนึ่งร้อย point เท่ากับด้านบนเนี่ย เท่ากับสีชมพูมันก็จะมองไม่เห็นนะสิ มันต้องเพิ่มขนาดนะครับ พี่จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ point นะครับ หนึ่งร้อยสิบ point คีย์ตัวเลขไปนะครับ แล้วก็ enter หนึ่งครั้ง เนี่ยครับ มันก็จะเกิดเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ตามแบบมันไม่มีสีดำข้างนอก แต่นี่พี่แถมให้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ